หาหน่อไม้กันค่ะ ขึ้นมาหาหน่อไม้บนภูเขานะคะ บรรยากาศสวยมากเลยค่ะ ตอนนี้อยู่บนภูเขานะคะ ธรรมชาติค่ะ หน่อไม้ไร่ค่ะ นี่ค่ะหน่อไม้ไร่ อย่าลิ้นได้บ่ ซื้อสายละได้หลายปันได้ ให้ดูบรรยากาศบนภูเขานะคะ สวยงามมากค่ะ ตอนนี้ก็ ลงมาถึงข้างล่างแล้วนะคะ บรรยากาศสวยมากเลยค่ะ บนภูเขานะคะ อากาศข้างล่างค่ะ เป็นข้าวปลูกต้นยูคานะคะ ยูคาแล้วก็ข้าวโพดค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ บนดอย บนภูเขาค่ะ พูดว่าบนดอยเดี๋ยวจะไม่เข้าใจนะคะ บนภูเขาหน่อไม้ค่ะหน่อไม้ไร่ หน่อไม้ไร่ ค่ะ ให้ดูบรรยากาศนะคะภูเขา ภูเขาล้อมรอบไว้ค่ะ บ้านยายศรีกับยายลินเป็นภูเขานะคะ อยู่ในหุบเขาค่ะ อำเภอทองแสนขันจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ สวยสวยงามมากเลยค่ะ สวยมากเลยค่ะ ได้หน่อไม้เต็ม เต็มกระสอบเต็มตะกร้าเลยนะคะ สวยมากเลยค่ะ สวยมากเลย ทำอะไรคะ มาทำอะไรคะ
หาหน่อไม้
ได้ไหมคะ
ได้อยู่
ลาคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ จะกลับบ้านแล้วนะคะ หาเสร็จแล้วค่ะ หาหน่อไม้เสร็จแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้สองยายด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ